นะครับที่เขียนแล้วก็เอาไปเสี่ยงไว้ที่ โคนต้นมะขาม
467ค่ะที่เฟิร์นเขียน
467
ใช่ค่ะ
โอ้467นะ
ค่ะ
แล้วทีนี้รอบสองนี้เขายื่นมาให้
ค่ะ
เป็นตัวเลข
15ค่ะ
อ่ะนะครับอยากให้น้องเฟิร์นน่ะโดยรวมเลขทั้งหมดของน้องเฟิร์นมีตัวไหนบ้างนะฮะนี่
46 49แล้วก็47
49 47
แล้วก็
6
67
7
หมดยัง
หมดหรือยังน้องเฟิร์นว่าหมดหรือยัง
เลขที่ชอบอะครับ
เลขที่ชอบของเฟิร์นก็จะเป็น
ที่ชอบเนาะก็ลอง
19 ค่ะ
19 19เลขชอบ
19กับ 16ตัวเดียวกันนะคะ
อันนั้น
19กับ16 นะ
อันนี้ก็
ยังเลขฝันเนาะ
ค่ะ
19 16 15 นี่เขาเขียนให้คืน
น่าจะหมดแล้วเนาะ ไป7 9 7นี่ ค่ะ
97
ส่วนเลข
เขียนชื่อด้วยครับ
วงเลขที่ชอบก่อน
เอาวงแดงๆมาให้น้องเฟิร์นวงให้แดงๆตัวแดงๆนี่ นะ6 4 4 6 4 9 6 7นะ แล้วก็15 19 นี่อันนี้เลขชอบนะ
ค่ะ
คิดว่าอยากจะตั้งศาลให้ด้วยนะครับนะครับก็
ค่ะ
มาติดตามนะครับถ้างวดนี้น้องเฟิร์นได้น้องเฟิร์นบอกว่าเดี๋ยวน้องเฟิร์นจะจัดศาลเองไม่จำเป็นต้องใครช่วย <laughs> แต่ถ้าใครจะมีบุญช่วยก็แล้วแต่นะครับ
อืม แล้วจะร่วมเนาะ
แล้วแต่ร่วมแต่ว่าเขาตั้งใจที่จะทำก็เขาตั้งใจอยู่แล้วว่าเขาทำของเขาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณกับการแบ่งปันตัวเลขนะครับกับน้องเฟิร์นครับน้องเฟิร์นนะครับคน ฝันแม่นนะครับ มะขามยักษ์ใหญ่นะครับโอ้นะครับวันนี้ถือว่า เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เดินทางมาหาน้องเฟิร์นนะครับ เพื่อที่จะ ติดตามตัวเลขให้กับ FC ทางช่องนะครับให้กับทุกๆคนได้ เป็นแนวทางนะเพราะว่าบางคนก็อยากจะรู้ว่าน้องเฟิร์นให้ตัวไหนอาจารย์คนนี้ให้ตัวไหนเนาะวันนี้ก็ได้มาตามน้องเฟิร์นก่อนนะครับว่าเป็นแนวทางให้กับทุกๆคนเอาไปดูเอาไปคิดเอาไปพิจารณากันนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องเฟิร์นนะครับขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็
ค่ะขอบคุณค่ะ เขียนข้างล่างแบบนี้นะคะใช่ค่ะ
ตัวเลข 15เลย เขียนข้างล่างแบบนี้เลยโอ้เลขสวยมากนะครับเลขถือว่าเลขสวยมากเลข15นี่ถือว่าเลขถูกใจแอดประวัติอีกแล้วนะนี่
ค่ะ
นะ ถูกใจทั้งคนเขียนถูกใจทั้งเลขนะครับ นะครับก็มีแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะที่ฝันมีแค่นี้
มีฝันอะไรอีกไหมหรือว่าฝันแค่นั้นครั้งเดียว
ฝันแค่นี้ครั้งเดียวเลยค่ะ ค่ะรอบเดียว นอกนั้นก็มีแค่เลขเฟิร์นชอบเอง เลขเฟิร์นชอบเองก็มีแค่19ตัวเดียวค่ะ
19ตัวเดียวคือเลขชอบกับของน้องเฟิร์นคือ19ตัวเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่9กับ6ตัวเดียวกันนะคะเหมือน6ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะเหมือนงวดที่แล้ว6กับ
9 9กับ
อืม
9ตัวเดียวกัน
อืม
467ก็เป็น497ค่ะ
4 6
เดินมาเข้าห้องน้ำ ค่ะแล้วได้ยินเสียงคนเรียกข้างหลังประตูนี่เลยค่ะ
ครับ
เฟิร์นเลยเปิดประตูออกมาในความฝันนะคะเปิดประตูออกมาหลังบ้าน แล้วพอมองมาทางต้นมะขามก็ไม่ได้ยินเสียงเรียกอีกแล้วนะคะแต่ว่าเห็นกระดาษ A4 นะวางอยู่ใต้ต้นมะขาม
อืม
จ้ะเฟิร์นก็เลยแบบปกติเฟิร์นก็จะฝันเห็นกระดาษ A4 ปุ๊บเฟิร์นก็จะเอาปากกามาเขียน
อ่า
อันนี้ก็เหมือนกันเอาปากกาเคมีมาเขียนเหมือนกันค่ะ
อ่า
เขียนเลข3ตัวใส่เข้าไปในกระดาษ A4 แล้ววางไว้ที่เดิมวางไว้ตรงนี้นะคะข้างหลัง
อืม อืม
ค่ะจะมีโพรงอยู่ตรงนี้พอดี
อืม
จะมีกระดาษ A4 วางตรงนี้นะคะ
ครับ
พอเฟิร์นเขียนเสร็จปุ๊บเฟิร์นวางไว้เสร็จแล้วว่าจะเดินกลับคืนเนี่ยค่ะ กระดาษก็เหมือนกับยื่นมาหาเฟิร์นคืนเหมือนลอยมาหาเฟิร์นคืนอย่างเงี้ยค่ะเป็นเลข2ตัวอยู่ข้างล่างที่เฟิร์นเขียนเลยค่ะ
อืม เป็นเลขสองตัวอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
คือกระดาษนี่คือปลิวยื่นมาเหมือนคือว่าเหมือนมีคนยื่นมาให้
เหมือนมีคนยื่นมาให้เนี่ยค่ะจากต้นมะขามนี่นะคะ
อืม จากต้นมะขาม
ใช่ค่ะ
คือตอนแรกเราเขียนเสร็จแล้ว
เขียนเสร็จแล้วแล้วก็วางไว้
เราก็เอามาวางพอวางปั๊บแล้วเราก็ทำท่าที่จะลุกอะที่จะลุกกลับไปคืนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยกระดาษก็เหมือนว่ายื่นมาให้เราอีกรอบหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อประมาณนี้แล้ว เลขมันมีตัวไหนที่เฟิร์นเขียนไว้ครั้งแรก
เขียนครั้งแรกที่เฟิร์นเขียนไว้เป็น467ค่ะ
467เขียนครั้งแรกเขียนปากกาสีอะไรอ่ะ
ค่ะ สีน้ำเงินค่ะ
เขียนปากกาสีน้ำเงิน
จ้ะ
เนาะ นะครับก็467เป็นปากกาสีน้ำเงิน
ค่ะ
นะ
อืม เขียนเสียงไว้ตอนแรกอ่ะ
แล้วเอาไปวางไว้ตรงโคนต้นใช่ไหมตรงรู
ใช่ใช่ค่ะ
ตรงที่มีรูตรงโคนต้นตรงที่มีรูนะครับแล้วก็วางเสร็จแล้วก็จะลุกมา
ค่ะ
แล้วไอ้รอบสองที่เขายื่นมาให้เนี่ย เฟิร์นเขียนให้อีกใช่ไหม
เฟิร์นไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนแต่ว่าเขา
แต่ว่าตัวเลขมันอยู่ในกระดาษแล้วก็ลอยมาให้เฟิร์น
อ๋อตัวเลขมันอยู่ในกระดาษเลยคือเหมือนว่าวางแล้ว
ค่ะเหมือนเขาเขียนให้
เหมือนเขาเขียนให้
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนว่าเขาเขียนให้เฟิร์น
เขียนแล้วดิ
เขียนใหม่